สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม XDGUSCha นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมเอ่อ King Piece นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนหาดาบนะครับ ก็ดาบแรกนะครับ ก็ดาบแรกเนี่ยจะหาได้ที่เกาะเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือ ดาบราคา ห้าพัน บาทนะครับ นี่เลย อันนี้เลยนะครับ ขอเก็บของกันแป๊บนึง นี่นะครับ ดาบอันนี้เป็นดาบชิ้นแรกเลย นี่ดาบชิ้นแรกเรา ว้าว ใครตีกูนิ่งเลยเนี่ย โอเค ช่างมันนะครับ ก็นี่เป็นดาบชิ้นแรกนะครับ skill ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ skill หนึ่งก็แค่พุ่ง skill สองก็แค่ทำแบบนี้นะครับ โอเค เราไปดาบที่สองกันเลยนะครับ ดาบที่สองนะครับ ก็จะหากับจากทาชินะครับ นี่ตีไปเรื่อยๆเลย ถ้าตีไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันมีโอกาส drop ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวให้มัน drop แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ อืม เอาเป็นว่าเขาไม่ drop ให้นะครับ ช่างมันเถอะ โอเค นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นดาบชิ้นที่สองอะคือดาบทาทาคิ ทาชิ ทาคิอะไรไม่รู้ เราไปดาบชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่เกาะอาลองนะครับ ไปละโอเคนะครับ ก็มาถึงเกาะอาลองปาร์คเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบไปแล้ว เออ โอเค นี่ครับก็จะเป็นดาบนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ นี่ซื้อมาเลย อ้าว อ้าวดาบ อ้าว เอาเป็นว่า เออ โอเค นี่คือดาบชิ้นที่สามนะครับ ก็ไป เอ่อ ชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ไปเลย โอเคนะครับ ดาบต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทวนหนวดขาวนะครับ ก็จะอยู่ที่ทะเลทรายเลยนะครับ นี่ตรงนี้ นี่เลย ราคาก็จะประมาณล้านห้าป่ะ แสนห้านะครับ ราคาแสนห้าสามารถซื้อได้เลยนะครับ ส่วนดาบทวนหนวดขาวเป็นยังไงก็นี่เลยครับ บีเซนโตนะครับ นี่ บีเซนโตนะครับ skill แรกก็เป็นบอลนะครับ skill สองก็เออเป็นการทุบพื้นนะ ตีปกติก็แบบนี้ โอเค เดี๋ยวไปดาบต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ดาบต่อไปนะครับ ก็จะเป็นท่อแป๊บนะครับ ท่อแป๊บอยู่นี่เลย ราคาก็ประมาณ เอ่อ สองแสนเลยเหรอ สองแสนห้าเลยเหรอ โอ้ แพงกว่าวีเซนโตอีกเนี่ย ได้ซื้อมาปะอ๋อ จากสภาพไม่น่าจะได้ซื้อมา นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวซื้อมาให้ดูโชว์ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็ท่อแป๊บ ว้าว ช่างมันเถอะนะครับ เอาเป็นว่าท่อแป๊บนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ถ้า อืม หาไม่ได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู เดี๋ยวไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาถึงเกาะต่อไปแล้วครับ ก็จะเป็นเกาะที่มีสามดาบอยู่ที่นี่นะ ก็โอเค นี่เลย รูตรงนี้นะครับ รูนี่นะครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะครับ ก็นี่เลย ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป นี่นะ จะมีสามดาบยืนขายตรงนี้ราคาก็ประมาณล้านห้ากว่าๆล้านห้ากว่าๆแค่นั้นเลยล้านห้ากว่าๆนะครับ ส่วน skill มันน่ะเหรอ นี่ครับ triple คาตานะสามดาบนะครับ เอ่อ skill หนึ่งเนี่ยก็นี่เลยสร้างขึ้นดาบนะส่วน skill สองก็สร้างพายุนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหาดาบชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ดาบชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น saber นะครับ นี่ saber skill หนึ่งของ saber นะครับ ก็เป็นการเรียกมังกรนะครับ ส่วน skill สองก็แบบนี้เลย การปักดาบนะครับ วิธีเอา saber นะครับ ก็สามารถไปเอาได้จากการฆ่าแชงคูดนะครับ ซึ่งแชงคูดเนี่ยจะเกิดอยู่ตรงเกาะ Arena Stone ครับ เดี๋ยวจะพาไปตรง Arena Stone กันเลย โอเคนะครับ นี่นะครับคือเกาะแชงคูดนะครับ เกาะแชงคูดเนี่ยก็จะอยู่หลังเกาะเอ่อมารีนนะครับ แล้วก็เกาะตรงนั้นอะอะไรไม่รู้ ก็ตรงนี้นะครับมีโอกาสมีแชงคูดนะครับเกิดนะครับ ตอนนี้ก็เวลใช้เวลาประมาณเอ่อสองสองถึงสามชั่วโมงเนี่ยครับจำไม่ค่อยได้ ถ้าให้ข้อมูลผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งแชงคูดแล้วก็ดาบต่อไปที่เรากำลังจะพูดนะครับ นั่นก็คือดาบซันต้านะครับ ซึ่งสามารถหาดาบซันต้าได้จากการฆ่าบอสซันต้าครับซึ่งก็จะเกิดตรงนี้เหมือนกันครับ เป็นการฆ่าเกิดกับแชงคูดนะ แบบแชงคูดเนี่ยมีโอกาสเกิดประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเอ่อซันต้ามีโอกาสเกิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าหารูปดาบมาให้ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ ซึ่งเอ่อแต่รีวิว skill นี่น่าจะต้องหาตามช่องอื่นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหาดาบต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดาบไคโด นี่ ดาบไคโดนะครับ กับหรือว่ากระบองไคโดนั่นแหละครับ ก็วิธีการหากระบองไคโดนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปซื้อที่ไคโดนะครับ ราคาประมาณ ห้าแสนนะครับ ก็ไคโดเนี่ยครับ มันจะสุ่มเกิดประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจำ patch เก่ามาหรือเปล่านะ ก็ skill แรกนะครับ ก็จะเป็น Thunder Spin นะครับ นี่ สายฟ้าหมุนนะครับ ส่วน Thunder Breath นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดาบต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดาบของ Big Mom นะครับ โอเคนะสำหรับใครที่แบบอยากให้หา อยากให้สอนหาดาบเอ่อของไคโดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ถ้าแบบ อืม เออ ถ้าผมรู้ว่ามันเกิดตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ดูเลยมันหา มันอยู่ตรงไหนบ้าง ที่เกิดตรงไหนบ้างนะครับ โอเค งั้นไปดาบต่อไปกันเลยนะครับ ก็เป็นดาบของ Big Mom นะครับ ซึ่งได้จากการตีออสนะครับ ก็จะอยู่ที่เกาะผีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเกาะผีกันเลยนะครับ โอเค ไปเลย โอเคนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาถึงเกาะ เอ่อ ของอะไรไม่รู้เกโคโมเรียนะครับ ก็ วิธีการฆ่าออสนะครับ แล้วก็ออสเกิดตอนไหนนะครับ เป็นคำถามมาทุกคนเลย ออสนะครับ ก็จะเกิดตรงนี้นะครับ ก็ต้องไปหาลูกไข่ดำๆนะครับ ก็เดี๋ยว แล้วก็พอเราได้ลูกไข่ดำๆนะครับ ก็จะเอาถือลูกไข่นะ แล้วก็มาใส่ตรงช่องเนี่ย แล้วลูกไข่ดำๆมันหาจากไหนล่ะ ก็หาจากการฆ่า เอ่อ ไอตัวเนี่ย บอสตรงด้านหน้าเนี่ยครับ ถ้าเราฆ่าบอสตัวด้านหน้าได้ครับ เราก็ จะได้มีโอกาสนะครับ แค่มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะได้ไอ้ลูกบอลสีดำๆมา ซึ่งตอนนี้ทีมงานผมก็กำลังจะเคลียร์อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเรียกมันได้แล้วนะครับ เดี๋ยว โอ้ โอเค โอ้ ทุกคน ตอนนี้ เอ่อ แชงคูดเกิดพอดีนะ เดี๋ยวไปตีแชงคูดกันดีกว่า โอ้ โอเค ทุกคน ตอนนี้นะครับ เรามาถึง เอ่อ เกาะแชงคูดเรียบร้อยแล้ว นี่มีทุกคนแบบกำลังตีกันอยู่เลยอะ เราก็เข้าไปแจม เขาสู้กันเสร็จยัง โอ้ นี่ครับ สู้เสร็จแล้ว นะครับ ก็มันก็จะสุ่มนะ ถ้า สู้เสร็จแล้วก็จะได้ตังค์ประมาณสองล้าน ซึ่งผมเป็นคนทำ damage เยอะไง เลยได้ตังค์ประมาณสองล้านนะครับ โอเค ก็คลิปนี้จากตอนแรกที่ว่าจะตีบิ๊กมัมนะ ผมไม่ตีละ ก็เอาเป็นว่ามาตีแชงคูดแทนนะครับ โอเค นึกว่ากูได้เซเบอร์ซ้ำนะครับ โอเค อยากรู้ว่าใครได้เซเบอร์อะ ช่างมัน น่าจะมีคนได้เซเบอร์นะครับ โอเค ก็ค่าแชงคูดก็จะได้ทั้งเวลทั้งตังสองล้านนะครับ ก็โอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แชร์แบบชวนเพื่อนมาดูอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็โอเค ก็ตอนนี้นะครับเอ่อทาง XDGUSCha นะครับ ได้มี Discord แล้วนะครับ ก็สามารถเข้า Discord ได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็ส่วนใครที่อยากแบบสนับสนุนนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็มีเบอร์ donate อะไรแบบนี้อยู่นะ ก็สามารถแบบ เอ่อ donate กันได้เลยนะครับ ก็โอเค ก็ใครที่ชอบก็เอ่ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แบบอยากให้เล่น map อะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ